สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ดุษณีเอาข้าวมาให้น้องหมา ถามว่าทำไมพี่ดุษณีมาทำอะไรในสวนยางนะคะ ก็ มีหลายอย่าง เป็นต้นว่า เอาข้าวมาให้น้องหมาแล้วก็ ว่างๆในระหว่างที่รอ น้องๆคนที่อยู่กินน่ะเนาะคนที่เขาแข็งแรงเนาะเขา จะมาแหย่ไข่มดแดง ก็มาเฝ้า มาเฝ้ารังมดแดงไว้กลัวคนจะมาแหย่ก่อนก่อน ก่อนที่เรากันเองจะมาแหย่ไง อยู่ว่างๆก็ ตัดฟืนด้วยค่ะ ฟืนเล็กๆน้อยๆเอาไปทำเชื้อ ไฟ ที่ เราใช้ถ่านไงเราต้องใช้ เชื้อไฟเนาะไปอ้อยน่ะนะ อ้อยอ้อยหมายถึงว่า อ่า จุด ไฟแล้วก็เอาฟืนนี่ก็ใส่ให้ติดแล้วก็ค่อยใส่ถ่านนะเนาะ เสร็จแล้วล่ะทางคุณสนีก็มาดีก็อยู่เบาๆนั่งรออยู่อีกก็ต้องอีกตั้งนานกว่าเขาจะมาไปเฝ้าไว้เด้อยายว่าซั่นว่า ดุษณีก็เลยเอา มีดเอาพร้ามาตัด ดีก็นั่งรอเฉยๆเอา ดีก็มานั่งรอเฉยๆเนาะก็มาตัดเสร็จแล้วล่ะดุษณีก็จะใส่กระสอบ ใส่กระสอบให้มันเต็ม ไปไว้ใช้ประจำวัน เก็บตรงนี้ก่อนแล้วจะกลับบ้านทันไหมเนี่ย สถานที่ตรงนี้ที่พี่ดุษณีเคยมา นั่งไลฟ์สดหาหลักกิโล เอ้ย ผ่อนเสียงลงเด้อ บักละ อันฟ้า ผ่อนเสียงเบาๆเออ ลิงก็ชอบ ขอดูการ์ตูนก็ให้เขาดูสักหน่อยนึง ถ้าชาร์จแบตทันก็จะได้ขึ้นไลฟ์สดวันนี้ถ้าชาร์จไม่ทันก็ไม่ได้ขึ้นนะวันนี้ไม่เป็นปัญหา ไม่ซีเรียสนะคะ เก็บฟืน ธุระประจำวัน ขอดูการ์ตูนหน่อยย่าว่างั้นก็ต้องเอาเข้ามาเอาเข้ามาแล้วก็ต้องให้เขาดูปล่อยไว้ก็ อันตรายเล่นอยู่คนเดียว ตัวร้อนยังไม่ หายดี ดุษณีกับมา ก็ล็อกป๊อกแป๊กไปตามนี่แหละค่ะเพื่อนๆเอ้ยดูสภาพตอนนี้หน้านี้หน้าใบ ใบ ใบยางร่วงเนาะ ใบยางร่วงเขาก็ไม่ได้กรีดยางหรอก เขาทำ ยายยายไปดูไข่ห่านด้วยนะเขาบอก ห่านมีอยู่ สี่ตัว ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัวยังไม่ได้ไปดู เดี๋ยวจะไปดูไข่ห่านมันเป็นอย่างไร ไข่ห่าน <coughs> รับปากแล้วว่าไปดูก็ต้องไปดูให้เขา แต่ถ้าไปดูแล้วคิดว่าหมามันคงไม่เข้าไปหรอกเขาล้อมอย่างดี เขาล้อมอย่างเดียวพี่ดุษณีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรหรอกก็หา ตัดฟืนตัดหลัวไปตามดงตามป่าอย่างนี้แหละ ไปตามป่าตามดงตามธรรมชาติ ตามไร่ตามสวนตามสวนมัน สวนข้าวโพดนี่แหละของญาติพี่น้องของเฮานี่แหละ บ่ติดลิขสิทธิ์ผู้ใด ก็ขอขอบคุณนะครับ น้องๆที่ เข้ามาชมคลิปให้พี่ดุษณี หลังบ้านทั้งหมดทั้งมวลจดไว้เดี๋ยวก็สิไปตามไปตำแก้วตำจอกให้เพื่อนนะคะอุ๊ย วันนี้ ลมเย็นนะ อากาศก็ยังเย็นเหมือนเดิมแต่ไม่ถึงขนาดหนาวแดดจ้า ธรรมชาติธรรมชาติบ้านนอกค่ะ มีหลายคนหลายท่านที่ จะกลับไปตำแก้วตำจอกให้นะคะ อย่างนี้แหละคนเราไปมาหาสู่กัน เขาเรียกคนไทย ไปมาหาสู่เจ้ามาบ้านข่อยข่อยไปบ้านเจ้าประมาณนี้โอ้ยดูเสียง ที่นี่เดี๋ยวรังมดแดงถ้าลมแรงมากมันก็จะโยนเป๊ะมาใส่หัวคนเบาอยู่เดี๋ยวนี้แหละมดแดง ตั้งแต่ต้นมะม่วงใหญ่นะคะ ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ตอนนี้แต่เมื่อวานนี้ดุษณีก็ เข้าไปในเมืองอัดคลิปไม่ได้เอาอัดได้หนึ่งนาทีสองนาทีเขาก็จะมีอะไรมารบกวนตรงหน้าจอเราก็ทำไม่เป็นเนาะก็เลยไปเข้าร้าน ทีนี้ ก็เลยบอกว่าแม่แม่ลองรีวิวร้านหน่อยสิก็เลยลองรีวิวดูไง ลองรีวิวดู แต่คิดว่า ทำไปแล้วอะไรแล้วมันก็ไม่เป็นไรนะกลัวว่าผลกระทบจะกลับมามีปัญหาทีหลังก็เลยลบไป ร้านโทรศัพท์จริงๆแล้วไม่ได้ไปซื้อโทรศัพท์หรอก ไปให้เขาลบ แอปลบอะไรนะคะที่มันที่มันเต็มอ่ะ ที่มัน รบกวนเราเนี่ย ให้เขาลบแล้วก็เป็นอันว่าตอนนี้ยังปกติแล้วก็ ใช้ชีวิต ไอ้นี้ถ้าอ่าสิบเอ็ดโมงที่จะถึงนี่ถ้าหากว่าชาร์จแบตทันก็คงจะได้ขึ้นทักทายเพื่อนๆน้องๆชาร์จแบตไม่ทันก็ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ซีเรียสนะคะ เราก็ไม่ได้มีข่าวมีข่าวอะไรนอกจากว่าทักทายกันไปมาเพื่อนๆน้องๆไปมาหาสู่กันเท่านั้นแหละ ว่าเราทำช่องมาเพื่อ การทักทาย ไม่ได้ทำมาเพื่อหักล้างใคร ชีวิตนี้มันอิสระ เก็บฟืนให้เต็มกระสอบแล้วก็ หมดภาระของเราชีวิตประจำวัน พอเรามีไว้แล้วเนาะเวลาเราจะใช้ เราก็สะดวกสบาย ก่อไฟปุ๊บ มี ฟืนเล็กๆน้อยๆ ไปก่อไปดังไปอ้อยนี่ก็สำบายไป บ่ต้องไปนั่งเป่าฟู่ฟู่ให้เสียเวลาเวลา ไปอีกสักนิดนึงขนาด สองหอบแล้วยังไม่เต็มไม่เป็นไรค่อยๆเอาไป เพราะมีไอ้ตัวเล็กนั่งข้างหลังแล้วก็ใส่ข้างหน้าไป พอไปถึง ขูด เคียนรถหน้ารถถลอกปอกเปิกไปเบิด สมบุกสมบันอีหลีแต่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเข้ามา ขึ้นมาทักทายเพื่อนๆทักทายน้องๆนะคะก็ เฝ้าห้างมดแดงนั่นแหละ อีกสักครู่ก็คงจะออกมาหรอกพร้อมกับสวิงแหย่ไข่มดแดง เดี๋ยวพี่ดุษณีก็ จะลงคลิป ว่ามันสิหมานบ่มีอยู่สามสี่ลังตรงนี้ลังใหญ่ๆเลยนะ ไม่ใช่เลยหรอกที่มานั่งเฝ้า พอมันได้เวลา พอเขาบอกเขาจะมาแหย่ บ้านนี่น่ะสวนตรงนี้น่ะเป็นสวนของอัน ผู้หมวดเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยได้มีเวลานะเวลา นั่นก็ค่อยคนก็สิค่อยสิมาเอามา แย่งกันเอาประมาณนั้นแหละที่นี่ว่าเจ้าของเขาก็บอกว่าเออยายแบ่งกัน เดี๋ยวสิออกมาแย่ ให้กินไปเฝ้าไว้ในเด้อว่าซั่น นอกจากเอาข้าวมาให้หมากินแล้วก็อันนี้ก็ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าหลวมไปหน่อยเนี่ยไม่กระชับ โอเคนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆพี่ดุษณีก็คิดว่ามีสาระก็ดีมาก มาเฝ้ารั้วเฝ้าสวนเนาะดีกว่าอยู่เปล่าๆเนาะอยู่บ้านบ่มีอีหยังก็เฮ็ดไปคลิปมาลอกปอกแป๊กไปตามประสาบ้านดงบ้านป่าก็คงเสียบ่ว่าหยังนะก็ขอขอบคุณเดี๋ยวสิกลับไปตำแก้วตำจอกให้นะคะ บ๊ายบายนะคะ